สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะสาวโคราชมาแล้วจะพี่น้องจ้าสาวโคราชชีวิตในชีวิตต่างแดดในเยอรมันพี่น้องจา้าวันนี้ไปงานวัดมาเนี่ยแดดทุเรียนมากล้องหนึ่งพี่น้องจา้าทุเรียนเนี่ยกับกล้องละหยิบสามยูโรพี่น้องจ้าอยากกินหลายแต่มากล้องแนึงจา้าประกาศเสื้อหลยจา้ามันแพงมากินทุเรียนน้ำกันพี่น้องกินไป ต้มไม่ผัวไปห้องต้มไม่ค่อยใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะโอ้กะสิพาไปงานวัดได้พี่น้องเอาไปจนเขาสิเลิกแล้วจ้ะไปจนวายจนคนกลับบ้าแ,แล้วพี่น้องเอ้ยสัวน่ะก็เป็นใจหลายลก็ได้ไปเฮ็ดบุญนําเขาได้ไปเฮ็ดทานซอยเพิ่นนินดๆหน่อยๆถ้าเพิ่นสิเก็บแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าได้ทุเรียนมากินทุเรียน นะกะ็กะดียังาพาไปอยูุจะพี่นอ้องี่จาะทุเรียนทุเรียนทรงมาจากเมืองไทยก็พี่น้องจ้ทุเรียน,เ,ยน,เ,ยน,เ,ยนเนื้อดีจากพี่นอ้องโอ้งามงามไหมจ๊ะของมักของมักพี่นอ้องจ้าอื้อ สมราคาพี่น้องจ้ะจับมีม้เป็นงานไทย สื่อของมายัางหลายห้พินทองงาบุญทองอืมเม็ดนี่อน่อยต้มเือ mệt nhất rồi bạn ạ tạp tạp Hãy <laughs> không đúng măng thai chạy kinh thư tục tục có mấy ngon ต่อขอต่อ,อ,ตอ,อกำลังกินให้พี่น้องจ้ะโอ้ยถูกใจ แ่บจนพอพื้นผัวบอกเลยพี่นะอืม จักจัะพี่น้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจกันเลยจขา